มา revo สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไป หน้า Rocco นะ ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกฮาโลเจน สวยๆ ยางขอบ สิบหก นิ้วปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในเบาะผ้าเกียร์อัตโนมัตินะ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี Bluetooth เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะ กุญแจรีโมทหนึ่งชุดนะ งามๆ นี่ ซอกสวย นี่ ได้แคลรี่บอยทรงเสมอเก่งนะครับ นี่ เก็บงานให้ก็พร้อมส่งมอบพร้อมหล่อได้เลยนะ ใครสนใจทักมาหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม